คลิปนี้ลองลับมีดด้วย accu sharp นะครับ อันนี้ครับ หัวลับจะเป็นประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองดูนะครับ test ก่อน test ก่อน โอ้ย ไม่ค่อยเข้าเลย นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นผงเหล็กเนี่ยครับ แล้วเราก็ลอง test ดู เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ก็โอเคนะผมว่าผมว่า อ่า เอาไว้ใช้งานนะ ประมาณนี้โอเคละ ถ้าคมกว่านี้เดี๋ยวมันก็จะเสียคมง่ายครับ เป็นธรรมดา อ่า นะครับ มีดบางอันก็ลับง่ายนะครับ บางอันก็อาจจะต้องลับหลายครั้งนิดนึง ก็แล้วแต่ขนาดแล้วก็เนื้อเหล็กด้วย นี่แต่อันนี้โชคดีครับ ลับแค่ติดเดียวได้ละครับ อ่า ลอง ลองไปหาซื้อดูนะครับ ร้าน Mr Finance มีครับ accu sharp ใช้สะดวกมากๆ แม่บ้านชอบใจแน่นอน